19 เมษายนนี้นะคะ ดาวพฤหัสย้ายเป็นราชาโชคให้กับชาวกุมนะคะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องเงินและลาภผลนะ ดังนั้นจะส่งผลเรื่องโชคด้านใดบ้างนะคะ ไปอัปเดตกันได้ในคลิปสำหรับท่านที่ลัคนาราศีกุมฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วงระหว่าง 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมก็ฟังได้เช่นกัน หากสนใจเรื่องดวงชะตานะคะ ชอบฟังเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆออกมา ในหลังวันที่ 19 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่เรียกว่า ภพสหัชชะของชาวกุมนะคะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินและลาภผลของชาวกุมนะเมื่อเป็นราชาโชคในภพเรือนดังกล่าวนะคะ ส่งผลในรอบระยะเวลา 1 ปีนะคะ เรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ของชาวกุมนะมักมีลาภผลมาจากเรื่องของ การทำงานหลายๆ ส่วนหลายๆ ฝ่ายร่วมกันนะการทำงานที่เป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ หรือมักเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากก็ได้นะบางท่านอยู่ในธุรกิจประเภทอบรมสัมมนาที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆนะคะ การงานที่เกี่ยวเนื่องไปยังเรื่องการให้ความรู้การให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าเรื่องของ การไปเกี่ยวข้องกับองค์กรหน่วยงานนะหรือสมาคมคนเยอะๆก็ก่อเกิดผลกำไรรายได้นะคะ มีโชคลาภจากเรื่องของการเดินทางนะเรียกว่าการงานกับการเดินทางมักเป็นอะไรที่ควบคู่กัน เดินทางบ่อยก็ได้เงินเยอะนะคะ บางท่านได้ช่องทางผลประโยชน์การเงินมาจากเพื่อนแนะนำบ้างนะคะ เพื่อนชักชวนหรือได้ดีจากเรื่องของคนในกลุ่มในทีมนะคะ บางท่านไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การเงินหรือทำธุรกิจร่วมกันกับพี่น้องเราเอง นอกจากนี้การงานที่ต้องการการขยายตัวนะในเรื่องของ ผู้ติดตามนะหรือว่าการนำผลงานออกสื่อหรือนำเสนอต่อคนหมู่มากนะก็ส่งผลดีด้วยเพราะว่าดาวลาภผลนะคะไปอยู่ในภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนหมู่มากนะคะ เป็นรอบระยะเวลา 1 ปีนะที่อาจจะไปคลุกคลีข้องเกี่ยวกับเรื่องของทางศาสนานะคะแล้วเป็นโชคเป็นลาภในเรื่องความรู้ในเรื่องหลักธรรมคำสอนนอกจากนี้นะคะ อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของหน่วยงานองค์กรหรือสถาบันการเงินนะมักได้รับตัวช่วยในเรื่องเงินกู้หรือเงินสนับสนุนนะคะ ลูกหลานใครนะคะที่เป็นลัคนาราศีกุมนะหรือราศีกุมก็มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาอันเกี่ยวเนื่องมาจาก ได้เพื่อนดีนะคะ ได้เข้าไปอยู่ในสถาบันที่มีการอบอุ้มช่วยเหลือจากกลุ่มรุ่นพี่รุ่นน้องนะถือว่าเป็นปีที่ได้ดีเพราะคนใกล้ตัวนะคะ ชาวกุมจะมีโชคมีลาภบ่อยมากขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวที่เดินโดยประมาณก็คือ 1 ปีนะในภพเรือนนี้นะคะ ความเป็นราชาโชคก็ยาวนาน 1 ปีเช่นเดียวกันนะส่งผลก็มีเงินผ่านมือมากขึ้น มักมีโชคลาภในเรื่องผลประโยชน์การเงินบ่อยๆนะคะ นับเป็นปีที่เหมาะสมนะกับเรื่องการลุยในเรื่องการงานนะคะ โฟกัสไปที่เรื่องหาเงินนะรายได้หลักรายได้เสริมอะไรที่หยิบจับแล้วเป็นเงินเป็นทองหลายๆด้านหลายๆทางนะคะ ก็ถือว่าเป็นปีที่โชคดีนะสำหรับชาวกุมในเรื่องดังกล่าวนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะจะอยู่คู่กับดาวราหูนะไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคมนะคะ ส่งผลชาวกุมนะมีเพื่อนหลายรูปแบบนะมีทั้งดีก็มีทั้ง ซิกแซกหรือมีทั้งเอาเปรียบผลประโยชน์ก็มีด้วยนะดังนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ก็ต้องดูเอาว่าเราจะดีลกับคนรอบตัวแบบไหนนะคะเรื่องของการทำงานในเชิงกลุ่มทีมบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องคนเรื่องบุคลากรเรื่องอุปนิสัยเรื่องทัศนคตินะเป็นไปได้ว่าจะมีความขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์การเงินได้นะคะในจังหวะนี้นะคะดาวเสาร์ก็ทับลัคนาชาวกุมด้วยนะดังนั้นก็ระมัดระวังเรื่องคนที่เข้ามาด้วยนะคะบางครั้งมาหาผลประโยชน์นะบางครั้งไม่ค่อยจริงใจหรือต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะชาวกุมก็อาจจะต้องละเอียดถี่ถ้วนในเรื่องการคบหาคนนะคะระมัดระวังเรื่องเพศตรงข้ามรวมไปถึงถ้ามีคู่ค้าคู่สัญญานะก็ดูตื้นลึกหนาบางให้ดีนะคะ โดยภาพรวมนะก็เป็นปีที่ชาวกุมก็มีโชคลาภเรื่องการเงินผลประโยชน์นะคะมีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนทางการเงินมีเรื่องของการเห็นช่องทางหาเงินนะมีการพลิกแพลงดัดแปลงหาเงินเก่งขึ้นนะคะอย่างไรก็ดีระมัดระวังดูแลรอบคอบแบบเรื่องธุรกิจธุรกรรมนะคะอย่างที่บอกไว้ สำหรับชาวกุมที่เกิดวันจันทร์นะคะคุณมีราชาโชคนะโชคลาภมาเกี่ยวข้องกับเรื่อง ตึกรามอาคารบ้านช่องสถานที่บางคนเกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกนะบางคนได้สินทรัพย์ชิ้นใหญ่นะคะรวมถึงอาจจะมีเรื่องของ การทำงานในแวดวงนะอสังหาหรือรถรายานพาหนะเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ชาวกุมที่เกิดวันอังคารมีโชคลาภเป็นเรื่องเงินนะปีนี้หาเงินคล่องขึ้นนะคะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนมีโชคจากเรื่องผลงานความดีความชอบนะคะอาจได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วเกี่ยวเนื่องกับเรื่องผลประโยชน์ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวกุมที่เกิดวันพุธนะคะ เข้าสู่สภาวะการมีอำนาจในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะอาจจะเป็นคนที่รับผิดชอบหลายส่วนหลายอย่างนะคะแต่ว่าคุณสามารถทำได้นะก่อเกิดเรื่องของเครดิตการเงินนะคะเรื่องของการนับหน้าถือตาและสามารถดูแลจัดการภาระต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคุณมีโชคลาภเกี่ยวเนื่องจากเรื่องของบริวารนะคะปีนี้ถ้าคุณไปเกี่ยวข้องกับคนที่ เราต้องดูแลภาระเลี้ยงดูนะหรือใช้คนอื่นๆในเรื่องการหาเงินหายอดขายนะคะมีโอกาสได้คนมาร่วมทีมแล้วดีนะมีชื่อเสียงในเรื่องของลูกน้องนะคะหรือปัญหาบริวารถ้ามีมาก่อนหน้านี้นะคะปีนี้เรื่องของบริวารก็จะลงตัวมากขึ้นนะมีความเสถียรหาเงินได้จากเรื่องของการสร้างกลุ่มสร้างทีมนะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะมีโชคลาภจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะมักมีคนนำเสนอให้โอกาสหรือหยิบยื่นเรื่องของงบประมาณการเงินให้ไปทำโน่นทำนี่นะคะมีเรื่องของการได้ผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะในครัวเรือนนะคะรวมไปถึงถ้ามีเจ้านายก็ลาภผลมักมาจากเรื่องเหล่านี้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะมีโชคลาภจากเรื่องชีวิตความเป็นอยู่นะในเรื่องของ สุขภาพหากมีปัญหาสุขภาพมาก่อนหน้านี้ ปีนี้สุขภาพดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องสภาพแวดล้อมความลงตัวในเรื่องงานเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกายดีขึ้นนะคะ คนรอบตัวสภาพแวดล้อมนะเอื้ออำนวยต่อเรื่องของการหาเงินนะคะสำหรับชาวกุมที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโชคลาภโดดเด่นเรื่องงานนะปีนี้หากสนใจเรื่องช่องทางหาเงินการงานไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวงานหน่วยงานองค์กรนะคะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ หากมีโปรเจกต์โครงการอะไรอยากจะริเริ่มทดลองทำนะคะ ก็เป็นจุดที่ดีนะในการริเริ่มนะคะ ยิ่งทำมากยิ่งได้เงินมาก ยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินนะคะ จะดีมากดีน้อยนะคะ หรือว่าบางคนเหนื่อยมากเลยกว่าจะสำเร็จนะ หรือบางคนต้องผ่านอุปสรรคหลายอย่างนะคะ กว่าจะได้หยิบจับรับเงินกัน ก็ถือว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณเป็นหลักด้วยนะคะ ขอให้ชาวกุมนะคะ ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะ เป็นปีที่ดีที่คุณจะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องสถานะทางการเงินนะคะ ในรอบ 12 ปีที่ดาวพฤหัสมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกุมในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ